ข้าวเหนียวแช่แข็งนะเจ้า เฮาก็จะมาอุ่นไมโครเวฟเนาะ ไปตรงตี้ละลายน้ำแข็งอะ จริงๆ มันแค่ 100 กรัม แต่เราเอา 200 กรัม 180 ก็เอา 200 กรัม เอา กดปุ่มนี้ มันดังแล้วก็จะเช็คเนี่ยสักหน่อย เปิดเช็คเลย อู้ ควันออกแล้ว อะ ยังบ่ค่อยได้เตื้อ มันโอนะ แต่ว่ามันยังใจ๊ความรู้สึกเอาเด้อ แล้วก็กด สัก 1 นาทีก็ปอแล้วแหละ พอละ เดี๋ยวมันจะแห้ง โอเคเลยแหละ นุ่มๆ นุ่มๆ ปั้นได้ละ นี่ ก็ปั้นได้ละ โอเค